เริ่มครับ
ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นของดีๆอีกแล้วนะครับผม ชุดนี้คือเป็นชุดปีกนกปรับองศาของ Toyota Tiger นะครับ ตัว สี่คูณสี่ นะครับผม อันนี้คือเป็นเซตของเขามีปีกนก มีชุด drop เพลานะครับผม นะฮะเพื่อนๆชมที่เนื้องานนะครับ อ่านี่เลย ปีกนกปรับองศา Toyota Tiger มีความหนา นะครับ อ่ารายละเอียดงานเก็บแบบเนียบๆเลยสวยๆนะครับผม อ่าชุดงานเหล็กรับประกันสินค้าถึงสิบปีนะครับเพื่อนๆนี่ งานมัน เป็น ออกแบบให้สำหรับไทเกอร์โดยเฉพาะนะครับ งานเขาก็จะมีปีกนะครับมีสลัก อ่า เสร็จ ปีกแล้วก็สลัก ชุด drop คานนะฮะลดความชันนะ drop กันโคลงนะฮะ อ่า drop เพลาลง ครับเซตนี้แบบ ทำความสูงที่สองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งนะครับหรือจะ over ถึงสามนิ้วก็ทำได้นะครับผม งานคุณภาพ เน้นคุณภาพนะครับอืมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณครับ